สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับห้างทองหวังอยากมีสาขาแมคโครนครสวรรค์นะคะ วันนี้นะคะสาขาแมคโครของเรานะคะก็มีแหวนนะคะ น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัมนะคะ มาลงใหม่ค่ะ ลูกค้ามีหลายแบบหลายลายมากเลยค่ะ มีทั้งงานหัวปั๊มนะคะ แล้วก็เป็นงานทรงปอกมีดก็มีนะคะ เป็นงานปอกมีดตัดลาย งานเกี้ยงๆก็มีค่ะ หรือว่าจะเป็นลายยอดนิยมก็มีนะคะ ปั๊มหัวใจค่ะ จิกเพชรตรงกลางค่ะ คุณลูกค้า ก็มีตั้งแต่ไซส์นะคะ สี่สิบแปด ถึง หกสิบห้า เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจแบบสนใจลายลูกค้าสามารถเข้ามาดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ห้างทองหวังอยากมีสาขาแมคโครนครสวรรค์นะคะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ห้าหก ค่ะ สองห้าเจ็ด ค่ะ ศูนย์เจ็ดเจ็ด ค่ะ วันนี้สาขาแมคโครก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ